พี่แป๊บนึง
เดี๋ยวมันเหน็บไม่ได้ มันเล็ก
พันเลยพี่
โอ้ย
เออนั่นนั่นนั่นแหละ
อืมอืมอืม
รถอ่ะ
อ่ะ
แค่นั้น 5 4 3 2อ่ะพี่เอ๋คะคืนที่สองแล้วค่ะสำหรับสวด
พี่เอครับคนที่สองครับ
ค่ะ
อภิธรรมค่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็สงบขึ้นค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่กับคนเยอะๆเนาะเราก็เข้มแข็งไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่คนเดียวเราก็จะแบบฟุ้ง
อืม อืม อืมกำลังใจล้นหลามเลยค่ะวันนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อืมเห็นพี่เกลือมา
พี่เกิดเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่มอกรุงเทพศิลปการแสดงค่ะ
ด้วย อืม
ครับ
เป็นพี่รหัส
อืม อ
อืม
ค่ะ
ืม
เห็นพี่เกลือบอกว่าแบบได้พูดคุยให้กำลังใจกับพี่เอ๋ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็ ด้วยความที่เป็นสายรหัสกันเราก็ มีการติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนก็ต่าง มีภาระของตัวเองเยอะเนาะ
อืม
ก็จะไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าแค่มองเราก็ จะแบบว่าสื่อถึงกันได้อะไรเงี้ยเพราะเราอยู่ร่วมเรียนด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่างคน
มาทุกวันค่ะพี่เรียกเขาทุกวันพี่คิดถึงเขาพี่อยากเจอเขาพี่อยากเห็นเขาแต่เขาไม่มาให้พี่เห็น
ครับ อืม
อืม
มาให้แค่แบบรู้ว่ามีกลิ่นรู้ว่าเขาอยู่ข้างๆรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆรู้ว่าเขาห่วงลูกแต่เขาไปหาเพื่อนรอบตัวเขาทุกคนเลย
อืม
ไปยังไงคะฝันถึง
ไปดีทุกคนหมายถึงว่าเห็นดีทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าเขาแบบเขาบอกไม่ต้องห่วงเขาแล้วเขาไปสบายแล้ว
อืมเรียกทุกครั้งก็คือมาเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ ถ้าใครทักเขาแบบว่าไม่มาเลยนะหรือเขาก็จะมีให้เห็นว่าเออนักข่าวช่องไหนคิดถึงเขาก็ลองเรียกดู <laughs>
<laughs> อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่แบบทึ่งเลยมีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ ก็ล่าสุดอย่างวันนี้ค่ะ พี่วางโทรศัพท์ไว้ไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยเพราะว่าพี่อยู่กับคนในครอบครัวพี่เมฆเนอะทุกคนก็เห็นโทรศัพท์มันดังขึ้นมา
ครับ อืม
พอโทรศัพท์มันดังขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่า พี่มุก ที่เป็นช่างแต่งหน้าของพี่เมฆอะเนาะ
อือฮึ
เขาโทรเข้ามาพี่มุกบอกเปล่านี่เป็นคนน้องเอ๋เป็นคนโทรเข้ามาพี่บอกพี่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเขาก็เลยบอก
อืม
แล้วดูเวลาก็แบบเฮ้ยหรือพี่เมฆเรียกพี่ไปวัดวะให้พี่ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเบอร์โทรหาพี่มุก
โทรหาพี่มุกใช่
อ๋อเออ
กดโทรออกเองค่ะโทรศัพท์
เออตกใจกันทั้งหมดเลยไหมครับพอเสียงโทรศัพท์มา
ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเราไม่ได้แตะเลยไง
อ่า
<chuckles>
ค่ะพี่เอ๋อย่างทุกครั้งที่พี่เอ๋เรียกพี่เมฆมาค่ะพี่เอ๋รู้สึกยังไงคะรู้สึกแบบว่าพี่เมฆมาอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
อืม
คือพี่ดูแลเขามาตลอดเนอะมันก็จะกลิ่นเขาพี่ก็จะจำได้อะไรเงี้ย
อืม
คือส่วนใหญ่จะมาเป็นกลิ่นใช่ไหมคะ
มาเป็นกลิ่นค่ะ
แต่ยังไม่ได้ฝันถึงใช่ไหม
พี่ อยากเห็นเขานะ
อืม
พี่อยากเห็นเขาเป็นตัวพี่อยากแบบ ถ้าฝันพี่ก็อยากกอดเขาอยากสัมผัสเขาพี่คิดถึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยาก
ลูกๆเหรอก็มีน้องเมิร์ดนี่แหละค่ะที่ เขาบอกป๊าป๊ามา
อืม
บอกป๊าป๊ามาเขาเห็นอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาร้องไห้เขานั่งร้องไห้อยู่เกือบนาทีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พี่ก็อัดคลิปเอาไว้
อืม
เขาก็ก้มหน้าไม่พูด
อืม
สักพักพอเขาเดินมา ก็ให้อาเขาถามอาเขาก็ถามเขา ว่าน้องเป็นอะไรเขาบอกว่าป๊าป๊าบอกว่าให้เอาสำลีออกป๊าป๊าเจ็บ
อ๋อ อืม เหมือนพี่เอกอยากให้พี่เมฆมาบอกใช่ไหมว่าพี่เมฆแบบ
สบายดีอยากให้มาบอกกับตัวเองไม่อยากให้ผ่านใครอะไรเงี้ย
สบายดีอย่างเงี้ย อืม
<clears throat> ก็อยาก อยากเห็นเขาสบายจริงๆอะไรเงี้ย ให้มันเห็นกับตาเนาะ
อืม
อย่าง เวลานอนตอนนี้พี่เอนอนหลับไหมคะหรือว่ายังคิดถึงเขา
เมื่อคืนเนี่ย มันเหมือนเสียงเขามาบอกว่านอนได้แล้ว
อืม
นอนได้แล้วนอนพักผ่อนกับลูกแล้วเมื่อวานเป็นคืนแรกที่พี่หลับ
อืม เขาพอเขามาบอกเราถึงแบบหลับใช่ไหมคะ
ใช่
เรายังเรียกเขามานอนอยู่ข้างๆทุกคืนไหมพี่
ใช่พี่ไปนอนเตียงเขาเตียงที่เขาก่อนจะไปพี่เพิ่งซื้อ
อืม
เพราะว่าเป็นเตียงแบบเหมือนเตียงคนไข้เนอะแต่ว่า
อืม
เราออกแบบให้มันเหมือนเตียงปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมๆ
เพิ่งซื้อมาได้2 วันแล้วเขาก็นอนเตียงนั้นเป็นเตียงสุดท้ายก่อนเขาไป
อืม
พี่ก็ ทุกคนก็บอกขายไหมพี่บอกไม่ขายพี่จะนอนบนนี้แหละ
พี่นอนบนเตียงเขา
ใช่
อ๋อที่ของเขาใช่ไหมครับ
ยากไหมคะพี่เอกกว่าจะข่มตานอนได้ทุกวันในช่วงนี้
มันก็ยากเนาะ
อืม
มันก็ยากตั้งแต่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อืมอย่างลูกๆยังนอนอยู่ข้างๆพี่เอ๋ไหมคะหรือว่า
เขาทุกคนก็ ยังคิดถึงพ่อยัง
อืม
คิดถึงเขาก็จะร้องไห้แต่ว่าพี่ก็จะบอกลูกให้เข้มแข็งดังนั้นพี่ก็จะพยายามทำตัวอย่างให้ลูกเห็นว่า
อืม
ชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องพยายามทำตามฝันที่พ่อเขาวางไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้พี่เอกคิดว่าพี่เมฆจะห่วงอะไรอีกไหมคะ
พี่ว่าถ้าเขาเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่น่าห่วงแล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเขาเห็นพี่ร้องไห้เขาก็อาจจะห่วงเพราะปกติเขาก็จะพูดเสมอว่าไม่อยากเห็นพี่ร้องไห้
อืมแต่เราก็พยายามเข้มแข็งแล้วใช่ไหม
เราพยายามแล้ว
อืมอืม
อย่างน้องเมิร์ดคนเล็กเนี่ยค่ะยังเด็กอยู่เนี้ยมีเขามีถามหาพ่ออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เขาบอกเขาเห็นเขาไม่ถามหาเพราะเขาเห็น
อืม
พี่ก็ไม่รู้นะแต่เขาก็พูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าแล้วป้าอยู่ไหนป้าแต่งชุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แล้วแต่เขาพูดมั่งไม่พูดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างน้องๆคนอื่นเห็นด้วยไหม
ไม่มีใครเห็นเลยแต่เขามีแค่ความคิดถึง
อืม อย่างวันนี้เองมีแฟนๆส่งภาพ พี่เมฆมาให้ด้วย
อืมใช่ค่ะ
เป็นภาพวาด
ใช่เขาก็แบบว่าอยากให้พี่ปริ้นออกมาเป็นอาลัยพี่เมฆครั้งสุดท้าย
อืม
พี่ก็ทำตามเจตนาของแฟนคลับแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอกคะอย่างเมื่อกี้กรณีพี่เกอเนาะเราได้มีการสัมภาษณ์พี่เกอก็บอกว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะผลักดันหลานๆให้เข้าสู่
อาใช่
อืม
วงการทั้งคนโตแล้วก็คนกลางด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้พี่เอกรู้สึกไงบ้างคะ
ก็พี่ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกๆศิลปินทุกคนที่เป็นเพื่อนพี่เมฆเป็นเพื่อนพี่แล้วยังห่วงครอบครัวเรายังแบบคอยจะผลักดันหลานๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ดีใจนะดีใจมาก
อืมอืมอยากเห็นภาพพวกเขาตามรอยพ่อเขาไหมครับพี่
ต้องค่ะ พี่ก็อยากให้เขาพี่พูดกับเขาเสมอว่าถ้าจะทำให้ได้อย่างป๊าป๊าต้องแบบมีวินัยตามชื่อป๊าป๊าเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ อย่าทำตัวให้มันแบบ เกินจากที่แบบป๊าเคยสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อเขาจะสอนเขาตลอดเวลาว่า
อืม
จะทำอะไรก็ตามถ้าคุณอยากเป็นคนที่แบบอยู่ในสังคมได้คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องแบบ ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเขาจะคุยกับเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าเขาก็จดจำในสิ่งที่พ่อเขาสอน
อืม
ค่ะอย่างตัวเล็กคิดถึงพ่อไหมคะ
พี่บอกแล้วเขาเห็นเขาก็เลยจะเขายังไม่รู้สึกมั้ง
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีที่มาเข้าฝันเอาสำลีออกมาป๊าเจ็บอะไรอะไร
ไม่ได้เข้าฝันเมื่อวานนี้คือเขาบอกพ่อเขาอะ
อ่า
มาบอกเขาข้างๆ
อ๋อ เออ แล้วคือต้อง
พี่อะตกใจเพราะว่าเขาบอกกับน้องพี่เมฆ
เออ
น้องเมิร์ดอะเขาร้องไห้ร้องไห้แล้วเขาก็ตะล่อมถามกันเลยว่าเป็นอะไรน้องเป็นอะไรเขาบอกป๊าป๊ามาบอกเขาว่าให้เอาออกเขาเจ็บ
อือฮึ
ครับ แล้ว ต้อง
ต้องเอาออกหรืออะไรไหมครับ
เอาออกอะไรไงไหมครับ
มันเอาออกไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นกระบวนการเพราะว่าพี่เมฆเขาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
เออ อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอเค สามขอกล้องนี้หน่อยลูก1 2 3 อุ้ย
โอ้
โอ๊ย
เดี๋ยว
แล้วโอ้โห
นะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
คือไม่ต้องแสดงให้เขาเห็นก็ได้ว่าอยากเป็นนางร้าย
ไม่ ในมือมีอะไรหรือเปล่านะ
น้องมอสมีอะไรในมือปะคะเอาไม่มีแล้ว
เอาหายไปไหนแล้ววะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่ใครติดมือไปไหม หมุนไม่ทุกช่อง
ไม่มีไม่มี
โอ้ไม่ตก
เรียบร้อยนะทุกคน
ยิ้มหวานจังเลย โอ๊ย ไม่ได้
โอเค ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
แบบ น้องดึงฟองน้ำออกมา
ขอกล้องนี้นะคะ